ร่างพระราชบัญญัติราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ประเด็นที่สำคัญก็คือ การเกิดของ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยเป็นการศึกษาที่อยู่ในกำกับ ของรัฐบาล ไม่ใช่เป็นมหาวิทยาลัยรัฐบาลในช่วงที่มาของบประมาณ ประจำปี ก็พบว่ามาขอโดยสำนักนายกรัฐมนตรีจะมาขอปีละประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย ล้าน เริ่มของงบประมาณจริงๆก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเงิน สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านประเด็นก็คือว่ามีนวัตกรรมอาจจะเป็นมหาลัยเดียวคือจะแยกออกชั้นบัณฑิตศึกษาเป็นสถาบันอุดมศึกษา ก็อยากจะเรียนถามท่านรัฐมนตรีว่า คำว่าสถาบันอุดมศึกษาเนี่ยมันอาจจะมีชื่อรวมไปเป็นมหาลัยหรือไม่แต่ถ้าผมดูจำนวนที่ดินที่เอาไป สิบเอ็ด ไร่เนี่ย คงไม่ใช่เป็น มหาวิทยาลัยเพราะมหาวิทยาลัยมันต้องเริ่มต้นด้วยที่ดินร้อยไร่ ประเด็นสำคัญก็คือการเขียนในมาตรา สิบห้า ที่บอกว่าให้โอนกรรมสิทธิ์โฉนดที่ดินให้เข้าไปอยู่มูลนิธินะมูลนิธิก็คงเป็นเอกชนหมายความว่าจะเอาที่ดินแปลง สิบเอ็ด ไร่เนี่ยไปให้อุดมสถาบันอุดมศึกษาของเอกชน ที่เราจะตั้งใช่หรือไม่แล้วที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าเรามีทรัพย์สิน ที่งบประมาณไปเนี่ย ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านที่ผ่านมา สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านเนี่ยอยากจะให้ชั้นวาระที่หนึ่งนะครับพอรับหลักการไปแล้วลองไปพิจารณา น่าจะให้มีรายละเอียดมากกว่านี้ว่า วันนี้มันเหมือนแตกราชวิทยาลัยเนี่ยไปเป็นสองมหาวิทยาลัยและที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือพอในมาตรา สิบหกเนี่ยนะครับ ให้ปลัดกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมเนี่ยไปถ้าไปช่วยสนับสนุน ให้ขออนุญาต ให้เสร็จภายใน สิบห้า วันผมมองว่าการเขียนล็อกให้ทำภายใน สิบห้า วันเนี่ย มัน ทำได้หรือนะครับที่ผมทักท้วงหรือซักถามเนี่ย เนื่องจากว่าถ้ารูปแบบนี้ เป็นรูปแบบที่คิดว่าเหมาะสม จากมหาวิทยาลัยของรัฐ ให้ออกมาอยู่ในกำกับ แล้วผมได้รับฟังความคิดเห็นของหลายท่านมีความคิดเห็นว่า เป็นมหาวิทยาลัยในกำกับเนี่ย มีโอกาสได้รับงบประมาณเพราะอย่างน้อย ปีละ ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านเนี่ย ถ้าออกไปเป็นเอกชน
ท่านต่อไปคือพันเอกทวีสอดส่องครับขอเชิญครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อ พรรคประชาชาติ ผมก่อนที่กรรมาธิการเราสภาเราจะรับหลักการวาระที่หนึ่งเนี่ย มีประเด็นหลายประเด็นที่ผมอาจจะขอความกระจ่าง จากท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีครับ ร่างพระราชบัญญัติ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ภายในวงเล็บฉบับที่เนี่ย ท่านรัฐมนตรีระบุว่าเป็นการแก้ไข ร่างพระราชบัญญัติวิทยาลัยจุฬาภรณ์พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผมไม่ทราบว่าวิธีเขียน อาจจะเป็นวิธีเขียนอันนี้ก็ได้นะฮะแต่ว่าเราไม่ได้เขียนเป็นการแก้ไขเพิ่มเติม ก็คงคงจะทางกฤษฎีกาคงจะมีวิธีเขียนแบบนี้ ประเด็นที่สำคัญก็คือ การเกิดของ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ย เกิดในช่วง ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า ก็คือตอนช่วงยึดอำนาจมาไม่นาน โดยราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ย ก็เป็นการศึกษา ในระดับ ที่ปริญญาตรี และบัณฑิตศึกษาบัณฑิตศึกษาก็คือ ปริญญาโทปริญญาเอกขึ้นไป ตามที่ร่างมาเนี่ย และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ เป็นการศึกษา ที่เป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ในกำกับ ของรัฐบาล ไม่ใช่เป็นมหาวิทยาลัยรัฐบาล ในช่วงที่มาของงบประมาณ ประจำปี ก็พบว่ามาขอโดยสำนักนายกรัฐมนตรี เท่าที่จำได้ผมเป็นกรรมาธิการงบประมาณมาโดยตลอด ก็พบว่า จะมาขอปีละประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย ล้าน ห้าพันเจ็ดร้อย ล้าน ผมได้ไปตรวจดูก็คือ เริ่มของงบประมาณจริงๆก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเงิน สามหมื่นเจ็ดพัน ล้าน ประเด็นก็คือว่า วันนี้ มีนวัตกรรมอาจจะเป็นมหาลัยเดียวคือจะแยกออก ชั้นบัณฑิตศึกษา เป็นสถาบันอุดมศึกษา ก็อยากจะเรียนถามท่านรัฐมนตรีว่า คำว่าสถาบันอุดมศึกษาเนี่ย มันอาจจะมีชื่อรวมไปเป็นมหาลัยหรือไม่แต่ถ้าผมดูจำนวนที่ดินที่เอาไปสิบเอ็ดไร่เนี่ย คงไม่ใช่เป็น มหาวิทยาลัยเพราะมหาวิทยาลัยมันต้องเริ่มต้นด้วยที่ดินร้อยไร่ ประเด็นสำคัญก็คือ การเขียนในมาตราสิบห้า ที่บอกว่า ให้โอนกรรมสิทธิ์โฉนดที่ดิน รวมถึง ให้เข้าไปอยู่มูลนิธิ มูลนิธิก็คงเป็นเอกชน หมายความว่าจะเอาที่ดินแปลงสิบเอ็ดไร่เนี่ย ไปให้ อุดมสถาบันอุดมศึกษาของเอกชน ที่เราจะตั้งใช่หรือไม่ แล้วที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่า เรามีทรัพย์สิน ที่งบประมาณไปเนี่ย ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านที่ผ่านมา สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านเนี่ยอยากจะให้ชั้นวาระที่หนึ่งนะครับพอรับหลักการไปแล้วลองไปพิจารณา น่าจะให้มีรายละเอียดมากกว่านี้ว่า วันนี้มันเหมือนแตก ราชวิไลเนี่ยไปเป็นสองมหาวิทยาลัย แยกการบริหาร ก็อาจจะมองไปเรื่องนวัตกรรมการศึกษาใหม่ และที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือพอในมาตราสิบหกเนี่ยนะครับ ให้ปลัดกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมเนี่ย ไป ถ้าไปช่วยสนับสนุน ให้ขออนุญาต ให้เสร็จภายในสิบห้าวัน ผมมองว่าการเขียนล็อกให้ทำภายในสิบห้าวันเนี่ย มัน ทำได้หรือนะครับ แล้วที่ สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือผมผมที่ผมทักท้วงหรือซักถามเนี่ย เนื่องจากว่า อยากจะให้ ถ้ารูปแบบนี้ เป็นรูปแบบที่คิดว่าเหมาะสม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปพิจารณามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์จากมหาวิทยาลัยของรัฐ ให้ออกมาอยู่ในกำกับ แล้วผมได้รับฟังความคิดเห็นของหลายท่าน มีความคิดเห็นว่า เป็นมหาวิทยาลัยในกำกับเนี่ย มีโอกาสได้รับงบประมาณเพราะอย่างน้อยปีละ ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านเนี่ย ถ้าออกไปเป็นเอกชน จะเอาเงินมาจากไหนครับดังนั้นจึงเป็นคำถามที่อยากจะถามท่านประธานผ่านไปอย่างท่านรัฐมนตรีครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ